สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว DC 70 ไม่แกะกล่องมันนะ ลูกค้าจัดเองเลยครับมือนี่ เพิ่นว่าอันโชเฟอร์เกี่ยวบ่ได้ใจว่าซั่น เลยขึ้นเกี่ยวเองว่าซั่น โอ้พุ่นนะ จวดขนาดครับเจอกขอเตี้ย รถเดิมๆครับออกมาได้4-5 มือเองครับรถคันนี้ โอ้ อย่าแล่นเร็วเลยตีถ่ายน้ำบ่ทัน <laughs> ไปไปไป ฮะ โอ้คนขับแบบรอขนาดครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ทีมงานให้กระสอบกับสุดยอดอีหลีครับพุ่นนะ โอ้ สุดยอดสุดยอด นะครับ เอาจวดขนาด รถเดิมๆครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมาจากศูนย์เข่งแต่สายพานว่าซั่น โอ้โอ้แล่นเร็วขนาด โอ้แล่นน้ำก็บ่ทัน โอ้ <laughs> รถมันเร็วแล่นน้ำรถ เออรถเร็วรถเร็ว ไปไปสิแล่นแข่งรถ <laughs> โอ้ วงดีขนาดครับรถเดิมครับ เขาหนาขนาดครับพูด เขาหน้าดำครับ สายจวดขนาด ลูกค้าว่าขอลองมึงแน่รถใหม่ว่าสั่น จัดไปเลยครับพอดีคุณโซเฟอร์เมื่อยว่าสั่น อยากได้คลิปเลยลงถ่ายคลิป นี่แหละครับรีวิวคูโบต้าแกะกล่อง DC 70 70 Pro ครับ รีวิวให้เบิ่ง เข่าลงก่อนเข่าลงก่อน เข่าลงเข่าลง เอาเข่าลง
โอ้ยหมวกกู อันนี้นี่หมวกกู
ครับครับครับเพื่อนนะครับ สิไปสัมภาษณ์ผู้มันครับ เป็นยังไงครับ ม่วนบ่ ม่วนบ่
วันอยู่วันอยู่
โอ้ รถในเป็นยังไง
จวด
จวดขนาดเนาะโอ้
เดี๋ยวมาแรกมุนเลยกุ้ย
ข่าวนั้นนะนี่ตามเอาตามเอาเลยเนาะ เนี่ย โอ้เพิ่นให้เอาลงบุญบ่ นี่ครับ เป็นการถอยเข่าออกแบบนี้ โอ้ เมื่อนี่แล่นน้ำรถ <coughs> นี่ครับ รถเดิมครับ เอาเกียร์รอดู โอ้ยบ่รอเว้ย
ไปถ่ายหน่อยสิโทเกี่ยวหน้าเขาไปถ่าย
เกียร์หน้าไป โอ้โอ้
มัน
ประวัติศาสตร์ครับเพิ่งแต่ขับรถมาบ่เคยเกี่ยวข้าวผิดให้จักเทื่อ ก็เจ้าแล่นน้ำค้อนสิใส่หัวเอาว่าซั่น
ไปเอาบ่ได้เกี่ยวเด้อ
ถ้าหนาผู้เกี่ยวเขาพิษให้แน่ว่าซั่น
นี่ครับผู้เกี่ยวผิด
เดี๋ยวรถหาลูกเดี๋ยวรถหา
นี่ครับเขานั่นนะ เตี้ยคือกัน ไปแล้วครับ แล้ว เสียคำ โอ้ คือแลนไว้แท้ยางน้ำบ่ทัน โอ้ โอ้อัดขนาดเนาะ เห็นว่าของใหม่ก็ได้ อัดเป็นอัดครับพี่น้อง เฮ้ย ดันขนาด รถใหม่เกี่ยวดีขนาดครับ มาจากศูนย์บริเหตุหยังเพียงแต่สายพานใช้อย่างเดียว รถเดิมๆครับป้ายแดงครับ รีวิวแกะกล่องครับผม โอ้โอ้ จวดครับพี่น้อง ไปไหนลมบ่
เขาจะเอามาขอดวะ
ฮะ
คนเอามาขอดเป็นน้องเป็นน้องเลย
จักไถไถ โอ้ กินเต็มปากเต็มคำขนาดเลย ดีบดีบดีบ ดีบกำลังสีดีบเขาโอ้ เอาละเอาห้อยยังนี่ โอ้แบบจวดครับพี่น้อง เอามารีวิวให้เบิ่งครับรถใหม่แกะกล่อง คอนโทรลนี่นิ่มมือขนาดไปพอ
วิธีแหบพวกหมู
ฮะ
วิธีแหบพวกหมู
<laughs> นี่ครับ นี่ทีมงานให้กระสอบเพิ่นก็ขมักเขม้นดีขนาด คุณนะ สองคนให้บ่ทันครับเอาอันนี้ โคตรอีหลี ต้องรอบต้องรอบ รถเดิมครับรถเดิม เดิมไปเลยพี่ว่าท่าน รถคันนี้จวดดีขนาดครับของใหม่ แรงเป็นแรงเอาแบบหนาๆเลยครับ เอาหน้าดำเนาะครับเนาะ อัดเป็นอัดนะครับ โอ้สุดยอดหลาย ฮะ
หลุมรถมาหันรถไถ
หลุมรถไถว่าท่าน จวดเป็นจวด โอ้ มื้อนี้ได้จักไร่แล้ว เก้า
ครับ
โอ้ พ่อจะให้แนวนี่ครับ นี่จะให้ใหญ่ๆ มื้อนี้
ประมาณ 30 กว่านี่ล่ะ เพื่อสิเดิก
เพื่อสิเดิก ตั้งเป้าไว้ 30 กว่า 35
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ มื้อคืนเกี่ยวฮอดจักทุ่มครับ ตี 1 ได้จักไร่รวมแล้ว
33 ไร่
โอ้ มื้อคืนเกี่ยวฮอดตี 1 ได้ 33 ไร่ครับ ไฮ่น้อยจักไร่ ไฮ่น้อย ไฮ่น้อยนี่ 2 ไร่เนาะ <laughs> ไฮ่ใหญ่นี่สิอยู่หว่าง 7 ไร่ครับ คือ รีวิวให้เบิ่งครับ รถใหม่ อัดเป็นอัด ดูดเป็นดูด ไปลงเนี่ย โอ้ย อ้าว จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามผลงานรับชมวิดีโอให้แหน่เด้อครับ จวดจวดครับ ต.เจริญทรัพย์รับถมที่